สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง มาให้กำลังแรงใจ ทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มาพบมาพ้อกับเจ๊ตามื้อนี้ค่ะ วางแนวทางลาวพัฒนาคือเก่าค่ะ นี่ก็จะเป็นประวัติของ อ.ปอยเปตเนาะค่ะ ของ อ.ปอยเปตของเพิ่นก็หลุดไปเนาะ หลุดวันที่ 23 เนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้อง ลาวออกวันที่ 23 440 04 ค่ะ ล่าง ของ อ.ปอยเปตหลุดไป ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะ มาไปต่อไปใหม่เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ อ.ปอยเปตค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เฮาก็มาตามมื้อใหม่กัน มื้อวัน เป็นวันศุกร์เนาะค่ะ วันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ไปต่อกันกับ อ.ปอยเปตเนาะ ประวัติ หลุดไปบ่เป็นหยังค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย ไปใหม่เอาใหม่เนาะ แนวทางใหม่ของเพิ่นวันที่ 25 เนาะค่ะ ไปต่อกันของ อ.ปอยเปต แนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะ วิ่งรูด 1 ค่ะ 1 กับ 3 สองตัวสี่หางค่ะ 13 21 15 23 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 11 กับ 33 สามตัวสองหางค่ะ 713 715 วิ่งรูดค่ะ เพิ่นเด่นที่ 1 เนาะ เด่น 1 รอง 2 ค่ะ เด่น 1 รอง 3 สองตัวนี่เน้นให้สองหางเนาะค่ะ 13 15 มีเบิ้ลพร้อมค่ะ เบิ้ล 11 33 เนาะ กะอย่าลืมตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ สายเบิ้ล สายรูด สายเบิ้ล วิ่งรูดเนาะค่ะ ของ อ.ปอยเปต พิจารณาเอาค่ะพี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ กับแนวทางลาวพัฒนาออกไป 440 ล่าง 04 วันนี้แหม จับตามองค่ะพี่น้อง สายวิ่งสายรูดแล้วก็ตัวเบิ้ลเนาะ มาได้ค่ะ มาได้ ลาวพัฒนาออก เบิ้ลนี่ก็ออกดีพร้อม แม่นบ่พี่น้องว่า ของเซียนๆ ก็หลุดไปหลายแล้วค่ะ เลขออกมาแนวนี้ ไปต่อค่ะ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ไปต่อกับดาดาเนาะ หลุดแล้วหลุดเลยค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย เว้าคักแท้เจ๊ตาเจ้า หลุดแล้วหลุดเลยค่ะ เอาใหม่มาไปต่อเนาะค่ะ มาเอาใหม่มาไปต่อ ดาดาก็หลุดค่ะ หลุดคือกัน 564 4004 เนาะค่ะ วันที่ 23 หลุดแล้วหลุดเลยเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณดาดาพารวยค่ะ คนสวยในช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แนวทางใหม่ของเพิ่น มาลุ้นกันใหม่ไปต่อค่ะ กับดาดา ดาดาเพิ่นก็ให้น้อยอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ดาดาพารวย มาไปต่อไปใหม่ของนำดาดา 2 ทุ่มครึ่งวันศุกร์เนาะค่ะ ไปใหม่ไปต่อเนาะ ดาดาพารวย ลาวพัฒนาวิ่งรูด 4 กับ 5 ค่ะ สองตัว 45 54 ค่ะ สองหางคือเก่าแหละพี่น้อง เพิ่นกลับให้มา 89 98 เนาะ สามตัวก็หางเดียวค่ะ 845 แล้วก็มีสี่ตัวค่ะ 9845 ของดาดาเนาะ เนี่ยเพิ่นเด่นทอกันค่ะ 4 กับ 5 ดาดาพารวยเนาะ นี่ก็เน้นของเพิ่น 45 89 เนาะค่ะ ไปต่อกับดาดา คนสวยในช่องเนาะค่ะ ดาดาพารวยเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขหลุดไปกะขอโทษขออภัยเอฟซีแทนดาดาพารวยเนาะค่ะ ถ้าเลขบ่เข้าเลขหลุดกะกราบขอโทษขออภัยเอฟซีเนาะค่ะ เอามาไปต่อค่ะ ไปต่อเป็นของลุงส่งเนาะค่ะ เป็นของลุงส่ง ของลุงส่ง โอ้ อันนี้ประวัติเพิ่น เจ๊ตาเอาอันใหม่มาวางก่อน ให้เบิ่งประวัติก่อน ประวัติหลุดค่ะ สามเซียนดัง ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง หลุดก็คือหลุดเนาะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า เดี๋ยวก็มา หลุดแล้วก็มา มื้อใหม่คือเก่า งวดใหม่คือเก่าเนาะค่ะ สิว่าแนวใดล่ะเจ๊ตาเจ้า <laughs> ว่าแนวนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีผู้ใจดี เอฟซีผู้น่ารักของเจ๊ตาเนาะ ในช่องเจ๊ตาเนาะ เว้าคักเนาะเจ้า หลุดแล้วหลุดเลย หลุดไป ไปใหม่ไปต่อค่ะ ของเพิ่นก็บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้า 44004 วันที่ 23 แนวทางของลุงส่ง กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ แล้วก็กราบขอโทษขออภัยค่ะ กราบงามๆ เอฟซีแทนลุงส่งเนาะค่ะ ที่เลขหลุดไป ลาวพัฒนาบ่เข้าวันที่ 23 เจ๊ตาขออภัยเอฟซีแทนลุงส่งเนาะค่ะ มาไปใหม่ไปต่อกันเนาะ ไปต่อเป็นของวันศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ มาวิ่งรูดค่ะ วิ่งรูดของลุงส่ง วิ่ง 5 กับ 2 ค่ะ สองตัวหกหาง 05 54 56 20 32 ค่ะ 72 แล้วก็สามตัวสามหางค่ะ 605 650 เอา 650 ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย 656 ค่ะ 632 ค่ะ เด่นเพิ่นกะเน้น 05 20 32 56 ค่ะ สามหางเลยค่ะ ของลุงส่ง เน้นเข้าสามตัวสามหางค่ะ 605 เนี่ย วิ่งรูดเพิ่นเด่น 5 เนาะค่ะ รอง 2 เด่น 5 ตัวเดียวค่ะ ของลุงส่ง สายวิ่งสายรูดค่ะ ของลุงส่ง เด่น 5 ตัวเดียว รองที่ 2 เนาะค่ะ รอง 2 ของลุงส่งเพิ่นบ่มีตัวเบิ้ลเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่มีเบิ้ล จับตามองค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อกับลุงส่งค่ะ ใครจะไปต่อก็แคปหน้าจอ เอามาโซ่ใส่กันเบิ่งก่อน สามเซียนดัง ดาดาพารวยค่ะ กับลุงส่ง แคปหนึ่งได้สองค่ะพี่น้อง เอาเบิ่งใส่กัน มี 5 คือกันอยู่วิ่งรูด ของดาดาพารวยเนาะ คนสวยในช่อง ของดาดามี 5 ค่ะ ลุงส่งก็มี 5 สายวิ่งสายรูด เบิ่งใส่กันเนาะพี่น้อง พิจารณาใส่กันเบิ่ง อ.ปอยเปตเอามาใส่คนละโต บ่ใกล้กันเลยค่ะ วิ่งรูด 1 กับ 3 ดาดา 4 กับ 5 เนาะ มักของผู้ใดชอบของผู้ใดค่ะ ชอบของใครก็จัดเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ ลุงส่งกับ อ.ปอยเปตค่ะ วิ่งรูดก็บ่คือกัน มี 52 กับ 13 พิจารณาเอาเนาะค่ะ พี่น้องสายวิ่งสายรูด เบิ่งใส่กัน ชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดก็ผ่านเนาะ พิจารณาเอา ลุงส่งกับ อ.ปอยเปต แคปครั้งเดียวได้สองเซียนค่ะพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณทั้งสามเซียนแล้วเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงเด้อค่ะ แล้วก็มีความสุข สุขภาพต้องมาก่อนเนาะค่ะ แล้วก็เดินทางไปไสขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ